ตายเบิดปลาค่อ เอา วาระสุดท้าย น้ำบ่เหลือแล้วบัดนี้ เหลือขอนอยู่เจาะ มึงสิเอาหาวิธีเอาไดนี่ ปลาจ่อโคตรหลายเลย ทำมาหากินอยู่ไต้หวันนี่ น้ำขอนเด้อครับ มาเอาปลาขอน นำทีมโดยตาจ่อย
โอ้ย ตอนขึ้นจากหนอง เบิ่งสภาพเอาเด้อพี่น้องเอ้ย เบิ่งสภาพบักมันไปก่อนเด้อพุ่น ว่าล่ะ ไปแล้ว ยัด สอบหนึ่ง เอาไปเบิ่งบัดเทเด้อบาดนี้เด้อ โอ้ย ไป เอากลับบ้าน เอาปลาไปเผา นี่ ผลงานรวมเอามาเทแล้วบาดนี้ แต่ละโตเต็มสาม ปลาใน มีฟุกรอดมาตัวหนึ่ง โลหน่อยๆ นี่ละ เอา
เอาผ้าขนหนูไปนำเลยเด้อ